เบรกสุดท้ายของเสรีดราม่าแล้วครับ ช่วงเบรก1 นาทีที่ผ่านมาในห้องส่งเราก็ดราม่าเรื่องพี่ติ๋มกับกสทชไม่ได้มีวันหยุดจริงๆ เพราะว่า อยากจะมีสักเทปหนึ่งเลยพูดเรื่องนี้ชวนพี่ติ๋มมานั่งคุยด้วย ต้องสนุกแน่เลยฮะ แล้วก็มีแจ็คกะลีนด้วยอะไรอย่างงี้จะดีใช่ไหมอาจารย์
ไม่ต้องเอากสทช.มาด้วย
เนาะแต่เขาคงไม่
ว่าตอนนั้นเขาคิดยังไงถึงได้ภูมิใจในการประมูลได้สตังค์
จริง
ไม่ใช่หน้าที่เขาเลย
อ่ะ ตอนเขาประมูลก็ยังเราจะทำยังไงให้ได้เงินกลับมาจากราคาประมูล
โอ้ยก๊อฟต้องไปแอบดูไอ้ feasibility study ของพวกเขาเขาตั้งใจขายนาทีเป็นแสน
เนาะ เดี๋ยวนี้เป็นไงล่ะ
<laughs> แล้วก็ขายได้เป็นพัน
ถูกต้อง
ไม่ใช่เป็นหมื่น
มาดู SMS ดีกว่าครับเขาบอกอาจารย์ครับปัจจุบันอาจารย์สอนมหาลัยไหนบ้างคะอาจารย์
สอนมหาลัยพะเยาเป็นหลักตอนนี้
ใช่
สอนการท่องเที่ยวปริญญาโทการท่องเที่ยวปริญญาเอกสอนการท่องเที่ยวแล้วก็สอน MBA ปริญญาโทด้วย
ซึ่งก็กำลังตัดสินใจจะเรียนปริญญาเอกกับอาจารย์นะคะ
ไปเหอะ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 ไปเรียนเลย
เดี๋ยวดูก่อนว่าไหวไหมอาจารย์
สถานที่เรียนก็อยู่ที่ตึกโฮมโปรที่ตรงสี่แยกเพลินจิตกับวิทยุ
ใช่
สามารถเดินทางด้วยรถไฟแล้วก็ลงสถานีเพลินจิต
นี่จะต้องเป็นเจ้าหน้าที่จากมหาลัยส่งคำถามมา
แล้วก็เดินเข้าไปในตึกได้เลย
ใช่ง่ายครับก็สนใจเพราะว่าการเดินทางมันสะดวก
และที่สำคัญนะ
อ่ะ
เจ้าหน้าที่3คนที่อยู่ที่นี่นะที่ทำหน้าที่ดูแลนักศึกษานะ นิสัยดีดี
สัปดาห์หน้าก็ว่างวันพุธก็จะเดินไปคุยแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์หน้า
ไปเดินไปเลยไปคุยกับคนที่ชื่อติ๊ดตีไปคุยกับที่ชื่อน้องเกมไปคนที่ชื่อน้องอาร์ต 3คนเนี่ยนิสัยดีทั้ง
แล้ว เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังข้อความต่อไปครับอยากทราบความเห็นของอาจารย์เกี่ยวกับอะไรครับข่าวสดสดคลิปว่อนสามแข้งเลสเตอร์อ๋อ
อ๋อด่าไปแล้ว
ยังไงฮะอาจารย์
อันแรกก็คือนะคะ ถ้าเราคิดว่าจะให้นักกีฬาเหล่านี้ส่งเสริมการท่องเที่ยวประเทศไทย
อือฮึ
ใคร เป็นคนคิดว่าจะต้องพาไปเที่ยวซ่อง
อืม
หรือว่าใครเป็นคนคิดว่าจะต้องเอาโสเภณีมาบำเรอ
อืม
ทำไมไม่พาไปดูสยามนฤมิต
เนาะ
ทำไมไม่พาไปสปาที่มีอโรมาของยี่ห้อทันซึ่งดูสูงส่งนะทำไมไม่พาไปกินอาหารในร้านอาหารที่เขามีโชว์รำไทยนี่คือสิ่งที่เรียกว่าส่งเสริมการท่องเที่ยวนี่คุณส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยการพานักกีฬาไปร่วมเพศกับโสเภณี คนที่คิดก็แย่แล้ว นะคะแล้วเป็นไงพอเอาไป
ครับ
ที่เขาพูดในคลิปเนี่ย
อือหือ
เขาดูถูกว่าเป็นอีพวกไม่สวยเป็นอีพวกเป็นทาสใช้ให้ทำอะไรก็ทำนะครับพี่ไม่อยากจะพูดภาษาไทยแต่ภาษาอังกฤษที่ได้ยินลิกลิกลิกลองแปลเอาเองก็แล้วกัน
ใช่ก็เห็นแล้วก็เศร้าเหมือนกันนะ <laughs> เห็นวันนี้เอ้าทำไมทำอย่างนี้เราก็งงจริงๆ
คือผู้ชายที่ไปแล้วพูดจาอย่างนั้นก็เป็นผู้ชายที่แย่ไม่เป็นสุภาพบุรุษดูถูกผู้หญิง
ครับ
แต่ใครก็ตามที่คิดว่าจะต้อง เอาใจนักท่องเที่ยวด้วยการพาไปสถานที่เหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ควรจะเลิกได้แล้ววัฒนธรรมไทย
กระทรวงการ
เจ้านายไปตรวจงานเลี้ยงดูและปูเสือ
ก็ ปูเสื่อต้องมีปูเสื่อ
นะคะ เป็น AE ดูแลลูกค้า
ก็ต้องพาไป
นะคะ ก็ต้องบำเรอเพราะว่าพี่ไปงานงานหนึ่งนะพี่เป็นคนจัดงานนะที่ต่างจังหวัดนะคะเสร็จแล้วก็มีคนที่เขาขายสื่อ
ครับ
นะคะให้กับลูกค้าพี่รายนี้เขาก็ไปงานนี้ด้วย
อืม
แต่เขาไม่ได้ไปคนเดียวค่ะ เขาพาสาวที่ใส่กระโปรง
อืม
ไอ้รุ่นเสมอจิมเนี่ยนะคะเขาใส่กระโปรงรุ่นนั้นไป
ดูออกว่ามาทำอะไรล่ะ
ฮะเราก็รู้ว่าเป็นอะไร
อืม
เราก็รู้ว่าคืนนั้นเนี่ยเหล่าบรรดาผู้บริหารของเจ้าของสินค้านั้นคงได้นอนกับเหล่าบรรดานางแบบเสมอจิมเหล่านี้ทั้งหลายเนี่ยนะคะ
อืม
ซึ่งพี่ก็มีความรู้สึกว่าแสดงว่ามีเดียของเธอเนี่ยมันไม่ดีใช่ไหมรายการเธอไม่ดีพอใช่ไหมเธอถึงต้องบำเรอคนที่เป็นลูกค้าด้วยสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นพี่บอกว่าต้องเลิกวัฒนธรรมนี้ต้องเลิกนะคะเราเป็นข้าราชการไปตรวจงานถ้าใครทำอย่างนี้กับเราแสดงว่าถนนที่คุณสร้างไม่ดีใช่ไหมถึงต้องมาบำเรอแบบนี้
ครับ ใช่ต้องมีอะไรซ่อนอยู่
บริษัทโฆษณาบำเรอลูกค้าด้วยแบบนี้แสดงว่างานโฆษณาคุณไม่ดีใช่ไหมถึงต้องมาบำเรอแบบนี้ถูกป่ะ
ย้อนมากลับกันประเทศฉันมีของดีอย่างอื่นที่
ประเทศไทยไม่มีอะไรดีใช่ไหมถึงต้องเอาอย่างนี้เข้ามาให้
คนคิด ซึ่งเราเห็นของดีเยอะแยะเลยทำไมทำกับเราอย่างนี้
ทำไมไม่พาไปดูอย่างอื่นนี่มันผิดหลักเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราพาเขาไปดูสิ่งดีเขากลับไปโอ้โหมัสซาจเมืองไทยสุดยอดนะโอ้โหสยามนฤมิตเมืองไทยเป็นการแสดงที่โอ้โห
ดีจังเลย
exotic มากน่าดูเหลือเกินเป็นศิลปะชั้นสูงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ไปกินอาหาร
อืมอ่ะดีเหลือเกิน
อาหารบุษราคำชั้นหนึ่งเลยอร่อยเหลือเกินต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่แบบ
อืม
ไปเที่ยวมามันพากูไปเจอกับกะหรี่แล้วก็ไปกะหรี่ชั้นต่ำตาตีน่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนทาสเลยนะมึงกูใช้มันทำอะไรมันทำทุกอย่างเลยมึงรู้เปล่าเราอยากให้ประเทศไทยเรามีชื่อเสียงแบบนี้เหรอ
ไม่สู้ นะอ๋อ อย่างที่บอกครับเวลาเราทำอะไรที่ดีเราส่งเสริมเราใช้เวลานานนานเนี่ยใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองมันมาแล้วมันกลับไปด่าประเทศทั้งประเทศแล้วเนี่ย
คิดได้ยังไง
เนาะ
คิดได้ยังไง
ซึ่งคุณผู้ชมความผิดนี้เป็นของพวกเราเองด้วยนะไม่ได้ความผิดของเขา
พวกเราที่คิดว่าพาเขาไปแบบนี้
นั่นแหละนะครับ
ส่วนเขาเองนั้นก็น่าประนามของการเหยียดผิว
ใช่นั่นก็เป็นเรื่องของเขาอ่ะภาพรวมของครับเชิญ SMS ต่อไปเลยครับเขาบอกอาจารย์คะขอความคิดเห็นค่ะว่าทำไมสังคมนักศึกษามหาวิทยาลัย
ทำไมคะ
นักศึกษามหาลัยเอกชนทำไมครับ ทำตัวฟุ้งเฟ้อให้โซจัง
เพราะคนเราเนี่ยไม่ยึดสุภาษิตไทยเห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง
อืม
พี่เคยพูดกับนักศึกษาพี่ตั้งเป็นเวลา10 กว่าปีมาแล้วนะ
ครับ
พี่บอกครูสอนพวกเธอเนี่ย ครูไม่รู้หรอกว่าใครจนใครรวยเพราะเธอทำตัวเหมือนกันถ้าครูอยากจะรู้เธอจนหรือรวยครูต้องไปบ้านพ่อแม่เธอเพราะพ่อแม่เธอเนี่ยจะทำตัวตามฐานะ
อืม อืม
คือบางบ้านเนี่ยนะ เขาควรจะใส่รองเท้าไม่ใช่ไนกี้
อ่าฮะ
นะคะแต่บังเอิญเพื่อนใส่ไนกี้เขาก็ต้องใส่ไนกี้เพราะว่าเด็กจะมีคำพูดว่าไม่เอาเดี๋ยวเพื่อนล้อ
ใส่ไนกี้ด้วย อืม
ก็เลยใส่ไนกี้ซึ่งคนบางคนที่เขาใส่ไนกี้เนี่ยเป็นเศษดอกเบี้ยของพ่อแม่เขา
แต่ในขณะบางคนนั้นใช้เงินทั้ง
แต่บางคนเนี่ยแม่ตำส้มตำจนครกทะลุไป3 ครกแล้วถึงจะได้รองเท้าคู่หนึ่ง ปิ้งกล้วยจนกระทั่งมือเนี่ยนะเป็นรอยดำของยางกล้วยเนี่ยกว่าจะได้รองเท้าข้างหนึ่ง
แล้วทำยังไงให้เด็กเขาภาคภูมิใจในสิ่งที่เขา มี
ก็มันมีคำพูดไง
ครับ
อย่าอายที่เป็นคนจนแต่อายที่เป็นคนชั่ว
เออ นี่แหละ
แต่เด็กปัจจุบันมันอายที่เป็นคนจน
นะ
บ้าของซึ่งเป็นยี่ห้อดีไซเนอร์ต่างๆทั้งหลายทั้งที่จริงๆแล้วฐานะตัวเองไม่ใช่พี่ชอบอย่างนี้นะ
ครับ
ฐานะแค่เตะฟุตบอลพลาสติกก็ดันเสือกไปตีกอล์ฟ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ไป SMS ต่อไปดีกว่าเหมือนโดนดุไปด้วยเลย
<laughs>
<laughs> อาจารย์เสรีคะช่วยสั่งสอนคนรวยให้เผื่อแผ่คนจนบ้าง
วันนี้คงไม่กล้าสอนค่ะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีคนที่เขาโพสต์ใน Facebook ซึ่งพี่เห็นด้วยกับเขานะคะ
ครับว่า
ว่าถ้าใครเขาอยากจะให้อะไรกับคนจนเนี่ยให้เป็นความสมัครใจเขาอย่าไปบังคับเขาเหมือนคนที่ไปโพสต์ว่าชมพู่อ่ะ
ครับ อืม
บอกว่าโอ้ยใช้เงินตั้งไม่รู้กี่ล้านในการแต่งงาน
อ่าฮะ อืม
เงินเนี่ยเอาไปแจกคนจนได้ดีกว่าอย่า
อย่า
คนรวยไม่ได้มีหน้าที่ในการจะแก้ปัญหาให้คนจน
อืม
แต่คนรวยนั้น มีสิทธิ์จะเลือกที่จะเมตตาคนจน
อือฮึ
แต่ไม่ใช่เป็นการเรียกร้องของสังคมว่ารวยแล้วจงดูแลคนจนไม่ใช่
เนาะเป็นเรื่องของสามัญสำนึกของแต่ละคนมากกว่านะครับ
ใช่แต่อย่าไปเรียกร้องเขา
ใช่ไม่ควร
นะครับเพราะบางคนเขาบอกอย่างคนที่เขาโพสต์เข้าข้างชมพู่เขาก็โพสต์ดีนะบอกเวลาชมพู่ต้องขับรถไปมาไปมาไปมาเพื่อไปถ่ายนู่นถ่ายนี่เนี่ย รถตรงรถติดอะไรต่างๆเนี่ยใครเห็นมั่ง
ไม่มีใครเห็นนะเขาทำงานหนักใช่
หรือถ้าเกิดเป็นดาราอย่างตอนพี่แสดงเรื่องไอ้พรางชมพูเนี่ยนะคะพี่ต้องใส่สนับเข่าสนับแขน
แล้วก็วิ่งอยู่กลางป่า
เพื่อคานค่ะเพื่อคานในไอ้ท้องร่องที่ไม่มีน้ำนะคะ
อืม
พี่ต้องแช่อยู่ในน้ำที่เมืองกาญ
อืม
นะคะเอาเข่าชันไว้ทำเป็นเหมือนว่าน้ำลึกจริงๆน้ำมันตื้นมากเลยนะคะทำเหมือนว่าอยู่ตรงนี้แล้วพอเราขึ้นมานะคะคอเราเนี่ยเป็นสีดำเป็นรอยอย่างนี้เลยค่ะ สมมติพี่ได้เงินจากการแสดงหนังอันนั้นทางคนอาจารย์มีเยอะแล้วคนจะแจกอะไรอะแล้วต
ฉันเหนื่อยนะอาจารย์ฉันคานอยู่ตั้งนาน
อนที่ฉันเดินอยู่ที่เขาค้อตอนที่ ฉันโดนทากกัดที่เขาใหญ่ การที่ฉันไม่มีห้องน้ำจะเข้าเพราะห้องน้ำบนภูเขาเหล่านั้นมืดแฉะเหม็นเนี่ยจะ ไม่มีใครเห็นใจเราบ้าง
ดังนั้นอย่าไปบังคับให้ใครมาช่วยใคร
ใช่ค่ะ
ดูแลตัวเองกันไปก่อนเนาะ
อย่าไปเรียกร้องเขาค่ะถ้าเขาจะมีใจก็ให้เขามีเถอะ
มี SMS อยู่ไหมครับ หมดเวลาแล้วท้ายรายการเหมือนเดิมครับอาจารย์คงต้องฝากอะไรบางอย่างวันนี้สนุกมากแล้วก็มีหลายเรื่องหลายราวมีเรื่องสังคมเรื่องคนจนคนรวยฝากข้อคิดหนึ่งครั้งสำหรับวันนี้ครับ
ใช้โซเชียลมีเดียเพื่อพูดความจริงที่มีประโยชน์นะคะหยุดโกหกและหยุดแสดงความเป็นโรคจิตณบัดดล
โอ้โหสั้นๆนะครับแต่จบรายการได้ดีมากครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับดร.เสรีวงษ์มณฑาและก็ปรณัฐลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าสวัสดีครับ